โอเคครับผมสวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเล่นมา 3 วันเนี่ยคงจะติดปัญหาที่อยู่เลเวล 49 ใช่ไหมไม่สามารถไปเลเวล 50 ได้ วันนี้ผมเนี่ยจะมาสอนวิธีการเพิ่มเลเวลนะครับฉบับสายฟรีนะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเติมเลยก็ได้นะครับผมเราเนี่ยสามารถขึ้นเลเวล 50 แบบผมได้เลยนะ เลเวล 50 มันดียังไง มันดีตรงที่เราจะเล่นเนื้อเรื่องต่อไปได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ กดมาที่ตรงโปรไฟล์แล้วนะ แล้วกดมาที่ตรงนี้ครับตรงนี้มันจะมี EXP ให้เรารับนะครับ ก็คือ ของเพื่อนๆน่ะมันจะอยู่ที่เลเวล 49 แล้วมันจะติดแบบว่านี่เลย ติดตรงที่ให้เราเนี่ยไปเล่น chapter ที่ 4 ใช่ไหมแต่ว่าเราต้องเวล 50 ก่อน เราเนี่ยให้เราดูที่ตรงนี้ครับผม นี่เลย ตรงนี้คือค่า stamina ที่เราใช้ไปนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ให้ถึง 1,500 นะ 1,500 เนี่ยเราจะได้รับ EXP มาก้อนหนึ่งนะครับ แต่ว่า ของผมอ่ะมันยังไม่เวล 50 ผมต้องใช้อีก 300 นะครับ300 เนี่ยผมก็จะรับก้อนนี้ครับ ก้อนนี้ 300 ปุ๊บ มันก็จะเลเวล 50 ครับผม พอเลเวล 50 เนี่ยเราก็จะสามารถไปลงคอนเทนต์อื่นๆต่อได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเติมเลยนะครับ การที่เราจะมี stamina ใช้ให้พอนะครับ เราต้องซื้อ stamina ทุกๆวันนะครับ นี่เลยหรือว่าใช้ ขวดนี้ก็ได้ครับผมนี่เป็นขวดเนี้ยที่เขาแจกมาจากกิจกรรม หรือว่าใครที่ไปลงใน dungeon นะครับ dungeon roguelite อะเนาะที่ให้เราเล่นไปเรื่อยๆอ่ะมันจะอยู่ที่ด่าน 8 นะครับ ด่าน 8 เนี่ยมันจะมีร้านค้าให้เราซื้อนะ บางทีมันก็จะสุ่ม drop ในส่วนของพลังงานให้เราซื้อนะครับ ก็อยู่ที่ราวๆ40 เพชรเนาะซื้อได้ 2 ขวดนะครับ หรือว่าบางทีก็อาจจะ 45 เพชรนะ อันนี้ก็แล้วแต่มันมาขายเป็นแบบไหนเนาะก็ให้เราซื้อเราก็กดเล่นนะครับ ส่วนตัวผมนะ ไปฟาร์มตรงไหน ส่วนตัวผมเนี่ยจะมาฟาร์มที่อีเวนต์นี้ก่อนครับผมมาฟาร์มที่อีเวนต์นี้ก่อน ในส่วนของด่านก็จะเป็นด่านที่ 1-8 นะครับผมทำไมผมถึงไม่ไปฟาร์มหาของหาทรัพยากร เพราะอะไร เพราะว่านะครับผมด่านทรัพยากรเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูปุ๊บตรงนี้นะครับ การที่เราจะหาของสีม่วงเนี่ยในการที่จะทำตัวละคร อีกขั้นหนึ่งนะครับ เพิ่มเลเวล max ของตัวละครเนี่ยขึ้นไปอีกนะครับ มันจะต้องเลเวล 50 ก่อนครับถ้าเราไปฟาร์มเนี้ยมันก็ไม่ค่อยคุ้มเนาะเราต้องเสียของเนี่ยไป craft อีกนะครับ เพื่อที่ให้เป็นสีม่วง ผมก็เลยไปเล่นอีเวนต์ก่อนนะครับ ไปเล่นอีเวนต์ ปุ๊บก็ให้มันได้ stamina ถึงเราก็จะรับ EXP มาใช่ไหม แล้วก็อีเวนต์เนี่ยเราสามารถไปสุ่มกาชาในส่วนของอีเวนต์ได้ครับ อันนี้ก็รับ quest ปุ๊บแล้วก็มาสุ่มกาชาได้นะครับ กาชาของอีเวนต์เนี่ยมันก็จะได้รับพวกนี้ด้วยครับของต่างๆนะนี่เลย สุ่มเนี่ยมันต้องเหมาให้หมดตู้อยู่แล้วครับ สุ่มทั้งหมด 60 ครั้งเนาะต่อหนึ่งอันนะครับ นี่เลยก็ประมาณนี้มันก็จะได้รับนี่ด้วยสมุดสีม่วงด้วยนะครับ เป็นเหมือนสมุดสีม่วงเนี่ยแผ่นสีม่วงเอ้ยแผ่นสีส้มสีม่วงอะไรมึนแผ่นสีส้มนะครับเอาไปสุ่มในตู้ของตู้ limited ได้นะครับ แล้วก็ได้พวกกรอบรูปด้วยนะ อันนี้ก็มีของรางวัลต่างๆ มากมายเลยนะครับ นี่ ก็มาทำอีเวนต์ก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปฟาร์มทรัพยากรที่เราต้องการใช้นะครับ ในส่วนของตัวละครเนี่ย การที่เราจะทำเพิ่ม level max เนี่ย เห็นปะมันจะใช้สีม่วงนะครับผมนี่เลยตรงนี้นะ ก็ ต้องรอเวล50ก่อนนะครับ ถึงเราจะไปฟาร์มถึงมันจะคุ้มนะ ถ้าแบบว่าเราเอาไป craft เนี่ย craft เนี่ยถ้าเรามีของอยู่เนี่ยเราสามารถ craft ได้ แต่ว่ามันจะต้องใช้ในส่วนของไอ้ก้อนสี่เหลี่ยม ในส่วนของตรง ที่เราเป็น ตกแต่งของเราเนาะนี่ตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นเหมือนยานหรือว่าเป็นห้องของเรานะเนี่ย นี่นะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็มาอัพตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถ รับลูกสี่เหลี่ยมเนี่ยได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็อัพตรงนี้ไว้ก่อนเลยเนี่ยผมอัพถึงขั้น3นะเพื่อที่จะให้มันผลิตเร็วขึ้น ตอนแรกเนี่ยผมเสียไปประมาณ 1,000 เนาะ 1,000 เพื่อที่จะอัพให้ขึ้นขั้น3นะครับ ซึ่งขั้น3เนี่ยผมว่ามันดีนะ มันดีนะครับผมอย่าเพิ่งเอาไป craft ของนะ ให้เรามาอัพตรงนี้ขั้น3ก่อนแล้วค่อยเอาที่เหลือเนี่ยไป craft นะครับผมมันจะ เกิดประโยชน์มากกว่าในระยะยาวเนาะเพราะว่ายังไงมันก็ ลงด่านยังไหวอยู่เราก็ลงด่านไปก่อนแล้วก็รอเวลา เพราะว่า stamina เนี่ยของเราเนี่ยเห็นปะเราก็เก็บไว้ได้เก็บ stamina เอาไว้เล่นตอนที่เรา มีของ craft แล้วก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครแบบเนี่ยที่มันเป็นตันอยู่นะ แล้วก็ไปเล่นให้มันเหลือต่ำกว่า 129 นะ เพื่อที่จะได้ให้มันเนี่ยรีพลังงานจะได้แบบไม่เสียเวลาเปล่าเนาะโอเค คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้นะครับ ผมตอบทุกคำถามนะครับผมเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ